โอ้ยตรงนี้ก็น่านั่งว่ะสวยมากเลยป้าดูดิ
โอ้ยอย่าหลบหลบหลบ
วันนี้นะครับ
ดูดิตรงนี้สวย
วันนี้นะครับโกหนึ่งมากับครอบครัวนะฮะ
ที่ถ่ายให้ตรงนู้นที่ถ่ายตรงมุม
มาที่ฟอริสต้านะฮะธัญบุรี ครับ อันนี้ครอบครัวนะครับ ครอบครัวโกหนึ่งนะครับ
ยื่นขามาข้างหน้า
นี่ ลูกคนเล็ก นี่เมีย
ให้เห็นทางนู้นก่อนนะพึ่งนะนับหนึ่งให้เห็นทางนู้นเลยเห็นทุกอันเลย
แล้วนี่อันนี้ลูกคนโต ลูกคนโตนะฮะอันนี้ฟอริสต้านะฮะดูบรรยากาศ ดูนะครับว่ามันสวยเท่ขนาดไหนนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆมันก็จะมี พุน้ำบ่อเลี้ยงปลา มีห้อง meeting room นะครับดูบรรยากาศนะครับ มีห้องจัดเลี้ยง อันนี้มีฝูงนกฟลามิงโก้นะครับ ฝูงนกฟลามิงโก้นะฮะ อันนั้นไปโซน นะฮะโซนป้าป้านะครับ
ตอนแรกหนูเห็นในรูปหนู
โซนฟาโฟน
อุ้ย
โซน flower นะฮะอันนี้ดอกไม้ อันนี้เป็นโซน flower นะครับโซน flower อ้าวหนูหันหน้ามาหน่อยค่ะ หนูรักหันหน้ามาหน่อยค่ะ มองไม่เห็นหน้าค่ะเดินออกมาค่ะเดินออกมา เปิดหน้าเลยค่ะเปิดหน้าก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ bye bye เร็ว bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye ท่านผู้ชมก่อนอันนี้ยิ่งรักษณ์หัสดีนะคะ ยิ่งรักษณ์หัสดีอ่ะ
มันเป็นต้นไม้ปลอมนะคะทุกคนอย่าไปหลงเชื่อ
ใช่โอเคพูดไปเลยลูก อันนี้นะครับเป็นโซน
เราต้องถ่ายกว่าจะจบดิลุง
ใช่เอา
นี่ ตรงนี้เป็นทางเข้า
มาทางนี้ จ้าไปนู้น สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยจ้าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
โอ้ยลุงอยากไปนั่งเล่นตรงนั้น
สวัสดีท่านผู้ชม จะเดินไปเลยครับ นั่งเล่นทางไหน อันนี้เดินผ่านซุ้มต้นไม้นะฮะ เดินผ่านซุ้ม ดอกไม้นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินผ่านซุ้มดอกไม้นะฮะดูทิวทัศน์บรรยากาศของฟอริสต้านะฮะฟอริสต้าธัญญะนะครับ เป็นคาเฟ่นะฮะ
เรียกแม่มาดูแล้ว
น่ารักมากเลยครับ เดินมาเรื่อยๆค่ะ เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โหดูสิคะเขากำลังผลิตต้นหญ้าต้นอะไรอลังการกำลังทำงานกันอยู่นะครับหนูไปเข้านั่นเลยค่ะไปเข้านู่นเลยเนี่ย
พนุ่นเข้าไหน
กรอบรูปอะค่ะ กรอบรูปค่ะเนอะกรอบรูปลูก ไปเข้ากรอบรูปเลยลูก อันนี้มาโซนนี่กรอบรูปอยู่นั่นลูก เข้าไปหลังกรอบรูป จับกรอบรูปไว้ สวัสดีนะคะคนสวยโอ้โห เข้าท่ามากเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเค
โอ้ยังดูไม่เสร็จเลยลุงสวยจะตายแถวนี้
ดูนะฮะ อันนี้เป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ หรือเป็นสไตล์ไลฟ์ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นซุ้ม
โอ้ฟ้าร้องแล้วฝนจะตกแล้วอะไรเปื้อน
ดูนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะดู
อย่าเพิ่งไปแถวนี้สวย
อยู่ไหนแล้วจ๊ะ
อยู่ตรงกัน
แถวเนี้ยสวยทั้งนั้นแหละ
มาม่า
อย่าเลิกตะโกนดังลูก
สวยนะแม่
จ้า
ไปดูตรงนั้น
อันนี้แผนกการผลิตนะฮะ ดูซุ้มนี่กำลังผลิตเลยนะครับ ซุ้มการผลิตเลยครับ แสงสีนะครับ อลังการนะฮะ
ลุงอย่าเดินไปไกลเลยดีกว่า
อ้าว อันนี้ฟลอริต้าธัญบุรีนะครับ วันนี้โกหนึ่งพามาที่นี่นะฮะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไป
อันนี้เป็นซุ้มนะฮะ ซุ้มที่จะออกไปอีกซุ้มหนึ่งที่เขายังไม่ได้เปิดให้นะบริการ กำลังนะฮะ ดูตรงนี้ก็น่าโอ้โห ดูนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ เป็นทุ่งอันนั้นฮะ เป็นทุ่งหญ้าแห้งนะฮะ เป็นสีสันนะฮะ อลังการนะครับ ดูด้านในนะครับ ที่ป้าๆนะฮะ อันนี้ครอบครัวโกหนึ่งนะฮะ นี่ลูกคนโตกับลูกคนเล็ก
โอ้หนูเพิ่งเห็น
อันนี้ภรรยาโกหนึ่งนะฮะ อันนี้ภรรยาโกหนึ่งนะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ ไหนนะครับ นี่ภรรยาคนสวยนะฮะ
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า
มาอีกนิดนึง
อันนี้หิวกันหรือยังจะได้เข้าไปทานอาหาร ครับ อันนั้น อ้าว เด็ก อ้าวเด็กๆนั่งคู่กันหน่อยเด็กๆอ้าวเด็กๆกอดคอคุยกันหน่อยลูก
อย่าเอียงกล้องอย่าเอียง
รู้สึกมีความสุขกันมากนะฮะวันนี้ครับ อันนี้เป็นซุ้มนะหญ้าแห้งแต่มันใช้สีสันเอาอลังการเข้าท่าครับ ถ่ายรูปอยู่ได้เลยครับ อ้าว เด็กๆว่าไงจ๊ะเด็กๆแล้ว
นี่จักรยานนี่ขวัญจักรยานอย่าเพิ่งอย่าคิดท่ายังไม่ทันได้กดเลย
ได้แล้วครับ โอเค
ถ่ายชัดๆเลย
ท่านผู้ชมนะครับ ด้านหลังนี้เป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้ไทยนะฮะ รู้สึกน่าจะเป็นต้นพิกุลหรือต้นอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ อันนี้เป็นรูปนะฮะ บรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆเลยจ้า เดินดูนะฮะ ไป อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะฮะ อันนี้เป็นโมเดลบ้านที่สัตว์อยู่อาศัยได้ข้างในเป็นห้องอาหารนะครับ น่าจะเป็นห้องอาหารห้องจัดเลี้ยงห้อง รับประทานนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆไปทุกที่ ไปมันก็จะมีซุ้ม อะไรครับ มีอะไรครับ
ไปเรื่อยๆกันเถอะ
อันนั้นแม่ ดูคุณแม่ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม สำหรับถ่ายรูปนะฮะ ด้านมาด้านนี้ นี่ไงลูก อ่ะ
ไปเรียกแม่มาดีกว่า
อ้าว เห็นไหม ครับ มาทางนี้เลยเหรอเดินเข้าห้องอาหาร เอาดูลูก ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรา กำลังมาที่ฟลอริต้านะฮะถ่ายทำการท่องเที่ยวนะฮะสำหรับวันหยุดของครอบครัวนะครับ อันนี้ครอบครัวของกวนเองนะ3 คนแม่ลูกนะครับ อ้าวหนูไปยืน3 คนเลยลูก อ้าวไปยืน3 คนเรียงหน่อยเร็ว ยืน3 คนเรียงตรงนั้นเลยเร็ว ยืน3 คนเข้า ครับยังไม่เคยรวมกันเลยเอารวมกันสิลูกเอารวมกันแล้ว โอเคครับ โอเคครับโอ้โหเซลฟี่กันน่าดูแล้วโอ้โห ทำปาก
ไปสั่งกาแฟเขามานั่ง
เอาละครับตอนนี้กำลังเดินเข้าไปหาของกินนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้นะฮะ จะเดินเข้าไปหาของกินไปในที่ สั่งออเดอร์อาหารอะไรต่างๆนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะนี่ขนาดห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำยังน่าเข้าเลยนะครับฟลอริซ่านะฮะธัญบุรีคลอง7นะครับ ถ้าท่านผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหม โอ้โหน่ารักน่าชมมากเลยครับ นะครับอันนี้เป็นห้องอาหารนะฮะ มีห้องอาหารมีห้องจัดเลี้ยง มีแนวอะไรด้วย นะครับ เอาได้ไปซื้อ เป็นเพลงฟังเย็นๆนะครับ ใช่เลย ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ สั่งรายการเครื่องดื่มนะฮะมีสตรอเบอรี่ปั่นมีน้ำมะพร้าวปั่นมีเอส
ขออนุญาตทวนรายการนะครับมีส้มปั่นมะพร้าวปั่นแล้วก็สตรอเบอรี่ปั่นนะครับผมแล้วก็เอสเปรสโซ่เย็น
ครับ ครับ ครับครับ สั่งเมนูนะเครื่องดื่มก่อนนะฮะ แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยจะไป ดูเมนูอาหารต่อเราไม่รู้ว่า ครอบครัวจะกินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ ดูหมอกดูบรรยากาศไปเรื่อยๆระหว่างที่รอเครื่องดื่มนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อ้าว ท่านผู้ชมครับนี่ครอบครัวโกหนึ่งนะฮะโอ้ยดูมองแทบไม่เห็นเลย พ่อสั่งไอ้นั่นให้
หนูกินอะไร
เอส1แก้วแตงโม1น้ำมะพร้าว1น้ำส้ม 1เป็นน้ำส้มปั่น
ที่รักคือขาหญิงรัก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
3 3 1 2 3ตลอด ไปเรื่อยเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ครับวันนี้ครับนี่นะฮะดูน้ำพ่นน้ำมีน้ำพุ นะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ลูกคนเล็กนะครับสวัสดีจ้า <laughs> อันนี้บ่อปลาเลี้ยงนะเลี้ยงบ่อปลาคาร์ฟนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้นะฮะเดี๋ยวเครื่องดื่มมาแล้วค่อยจะเทคกันอีกทีนะครับว่าอร่อยหรือแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับ
สองสาม หนึ่
อันนี้สวัสดีครับช่วงรอเครื่องดื่มนะฮะดูบรรยากาศรอบร้านนะฮะ เป็นไงครับสวยอลังการไหมครับ มันน่าชื่นนะฮะ <laughs> ลูกสาวก็เล็กนี่บรรยากาศรอบร้านนะครับเห็นไหม ขนาดบรรยากาศรอบร้านน่านั่งไหมครับเห็นไหมครับน่านั่งที่นะครับ อันนี้บรรยากาศนะฮะรอบร้าน หันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้โกหนึ่งครับบายบายนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้โกหนึ่งฮะสวัสดีจ้าสวัสดีครับ เห็นหน้าพ่อไหมลูก เห็นพ่อไหม สวัสดีจ้า ดูบรรยากาศรอบร้านไปเรื่อยๆนะครับในช่วงรออาหารนะครับ
หมดเลยนะคะให้เห็นวิวรอบๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอันนั้นแตงโม
อันนี้มะพร้าวครับ
เอาอะไร
ที่กินน้ำมะพร้าว
อันนี้ส้ม
จะเลือกเอาเลย
อันนี้เอส
ใครกินเอส
ของ
เดี๋ยว
เอสเปรสโซ่
แม่
อันนี้ ต้องจ่ายตังค์เลยเปล่าครับ
ลูกค้าจะเช็คบิลเลยหรือเปล่าหรือว่าลูกค้าจะสั่ง
หรือสั่งอาหารอีกค่ะ
เดี๋ยวเผื่อค่ะเดี๋ยวเผื่อสั่ง
อาหารด้วย ได้
อันนี้เครื่องดื่มมาเลยฮะเดี๋ยวตอนนี้รอดูการสั่งรายการอาหารไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
ทิปถ่ายได้ลูก
เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมนะฮะ เครื่องดื่มมาแล้วครับเป็นไงครับ
พอสเต็กไหมสเต็กมีสเต็กไหม
น่ากินไหมฮะนี่น้ำส้ม
มีพ่อสเต็กดีกว่านี่มี150 มีพ่ออยากนี่เอาตัวนี้150แล้วก็นี่
น่ากินไหมฮะ ทำไมมันยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์หรืออะไรก็ได้
แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้น้ำมะพร้าวนะของลูกนะ แม่เอาน้ำเอากาแฟหรือว่าเอาน้ำส้ม
แม่กินสเต็กเหรอ
สเต็กก็สั่งเอา
สเต็กหมูค่ะบาร์บีคิว
เอา อันนี้น้ำแตงโมให้หนูรัก ขอโต๊ะวางเสิร์ฟตรงนั้นได้ไหมครับ
อ่า
ได้ไหมขวางทางไหมหรือจะเอาตรงนี้ก็ได้
ถ้ามันต่อโต๊ะมันต้องเป็นสองตัว
อ๋อต้องต่อใช่ไหมเอา
ใช่เพราะว่าถ้าต่อตรงนี้มันจะขวาง
โอ้ไม่ได้ขวางทางเข้าใจเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้
พ่ออะไรเพิ่มไหมล่ะ
เดี๋ยวให้ลูกนั่งตรงนี้ก็ได้
โทรมาทำที่อะไรแบบจะหมดแล้ว กวนตีนว่ะ
อะไรนะ
นี่ไงเบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์ไหม
เอาเบอร์เกอร์ก็ได้พ่อกินข้าวมาแล้วอิ่มปื้อแล้ว
น้องเอาเบอร์เกอร์ค่ะ
ไปนั่งเดี๋ยวหนูสั่งด้วย
เบอร์เกอร์อะไรดีครับ
อาทิตย์บอกพี่เขาได้หลายรูปแล้วเมื่อยแล้วแม่
ไหน
เบอร์
บอก
มีอะไรบ้างอ่ะเอาไก่ค่ะ
เกอร์ไก่ก็ได้
มีอะไรบ้างอ่ะ
อ้าวแล้วให้หนูนั่งตรงไหน
ดูเอา
หนูเอาโต๊ะมาหลบไปตรงนั้น
หนึ่งนะครับผมแล้วก็เบอร์เกอร์หมูบาร์บีคิวหนึ่งนะครับแล้วก็เบอร์เกอร์ไก่บาร์บีคิวสองนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ไอตอนแรกเห็นในรูป้
โอ ย
ร้านมันเล็กนะแม่
เล็กที่ไหนแล้วเดินหนูก็เดินเนี่ยกว้างเบ้อเร่อเลยอันนั้นว่าในรูปนะลูก
อันนั้นก็อยู่ทางรูปเลย
มันก็เหมือนในรูปอ่ะ อันนี้ช่วงรออาหารนะครับอันนี้เราก็ทานน้ำดื่มไปเรื่อยๆก่อนครับหลังจากถ่ายรูปกันเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรออาหารสักพักหนึ่งเราก็จะได้ทานกันนะครับ
ถ่ายรูปเป็นเห็ด